สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สามสี่ศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ยางสวยเลยนะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นรถตัวแรกนะครับ หลังคาผ้าใบประกอบญี่ปุ่นไม่มีทะเบียนนะครับนะ มีใบซื้อขายทางร้านให้ครับ มันไม่มีตั้งแต่แรกครับรถรุ่นนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกของคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับนี่ครับ ร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับนะ ท่านใดสนใจก็มาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งบาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ขับติดง่ายครับ หน้าไวครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคันนี้ครับ นี่ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ มาถึงที่ร้านกินข้าวกินปลากันก่อนค่อยกลับบ้านนะครับนะ ที่นี่มีแม่ครัวทำเลี้ยงนะครับ อาหารกลางวันนะครับนะ เดินหน้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาท ส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลแรกครับ นี่ครับ เย้พอ ทีนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ